เจ้าของเบอร์โวย คนแห่โทรเข้าหลายพันสาย หลังซีรีส์ดัง Squid Game เอาเบอร์ไปใช้ เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่กำลังมาแรงแบบสุดๆในตอนนี้สำหรับ Squid Game ที่ฉายทาง Netflix เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับผู้คนที่ติดหนี้และถูกเชิญไปเล่นเกมเพื่อรับรางวัลมูลค่ากว่าหลายพันล้านบาท หากชนะเกมทั้งหมดได้ แต่ถ้าหากเล่นเกมแพ้ก็ต้องแลกด้วยชีวิต และหนึ่งในฉากที่ถูกพูดถึงอย่างมากนั่นก็คือฉากที่กงยูมารับเชิญเป็นนายหน้าคอยชักชวนให้ผู้คนเข้าร่วมการแข่งขัน โดยบนนามบัตรจะมีเบอร์โทรโชว์อยู่ และเพราะนั่นเองจึงทำให้เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้น เมื่อเบอร์โทรดังกล่าวนั้นดันเป็นเบอร์ที่มีผู้ใช้จริง โดยเจ้าของเบอร์โทรวัย 40 ปีจากจังหวัดคยองกี ได้ให้สัมภาษณ์ว่าต้องรับสายกว่า 4,000 ครั้งต่อวัน โดยส่วนใหญ่โทรเข้ามาเพื่อบอกว่าต้องการจะเข้าร่วมเล่นเกมด้วย ทำให้เจ้าตัวนั้นไม่สามารถดำเนินชีวิตได้ตามปกติได้ หลังจากนั้นบริษัทผู้ผลิตซีรีส์ได้ติดต่อเจ้าของเบอร์โทรและขอให้เปลี่ยนเบอร์ โดยให้เหตุผลว่าทางบริษัทไม่สามารถแก้ไขอะไรได้เพราะซีรีส์ได้ออกอากาศไปแล้ว แต่ทางเจ้าของเบอร์บอกว่าไม่สามารถเปลี่ยนให้ได้เพราะใช้เบอร์นี้มานานนับกว่า 10 ปี และใช้ในเชิงธุรกิจอีกด้วย ทางบริษัทผู้ผลิตซีรีส์จึงได้ขอเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าว โดยจะให้ค่าชดเชยเป็นเงินจำนวน 5 ล้านวอนหรือประมาณ 140,000 บาท โดยในขณะนี้ก็ยังคงหาทางแก้ไขปัญหาดังกล่าวอยู่ ซึ่งล่าสุดฮอคยองยัง อดีตผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ได้โพสต์ผ่าน Facebook ว่าเขาต้องการซื้อเบอร์โทรดังกล่าว โดยจะมอบเงินให้จำนวน 1 ล้านวอนหรือประมาณ 2.8 ล้านบาท เพื่อชดเชยความเสียหายที่เจ้าของเบอร์ได้รับอีกด้วย